โอเคครับก็กราบสวัสดีกับทุกคนกันด้วยครับวันนี้มาอยู่ผมคนนี้อีกแล้วฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox แบบพิกกี้กันนะครับ ซึ่งกลับมาที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยเพราะว่าเกมมันสนุกใช่ โอเคงั้น ไปกันเลย เกมเพิ่งเริ่มแล้วแหละ โอเคฮะ มาดูกันว่าเพื่อนนั้นจะเลือกโหมดไหนจะเลือกด่านไหนฮะ ด่านนี้เพื่อน ด่านนี้ด่านนี้นะเพื่อน ด่านเนี้ย ด่านตัวตลกกันได้ <laughs> โอเค มาดูเลยมาดูกันนะครับ โอเค เพื่อนจะเลือกบอทหรือหรือ player ครับผมเลือกบอทครับ อ่าเนี่ยมีคนเลือกบอทสองคนเอ้า มีคนเลือกซอมบี้ป่ะ โหมดซอมบี้อ่ะ โหมดซอมบี้เนี่ยก็คือเวลาเราโดน โดนพิกกี้โดน Ghost Pig ตีเนี่ยเราก็จะกลายเป็น Ghost Pig ฮะ ใช่เขาเรียกว่าโหมดซอมบี้ คือตีแล้วเองก็ต้องเป็นพวกเดียวกับข้า <laughs> โอเค สนุกสนุกฮะ <coughs> ไปกันเพื่อนเอ้ามาถึงห้องเดี๋ยวเรามาถึงห้องมีแค่นี้วะเนี่ย เดี๋ยวห้องมีแค่นี้เหรอน่าเออมีแค่นี้จริงด้วย เอาเพื่อนเก็บกุญแจไปแล้วอุ้ยกุญแจสีม่วงว่ะ เฮ้ยยังเฮ้ยกุญแจสีม่วง เพื่อนมานี่มานี่ <coughs> โอเค ตอนนี้เราก็กำลังไปปลดล็อกกุญแจสีฟ้าฮะ ให้มันมาแล้วเพื่อน ปลดล็อกเลย ได้ปืนมายิงมันเลย <laughs> เฮ้ยยิงมันเลยเอา ยังมีปืน โอ้ลูกกระสุนยังไม่ทันได้หยิบเลย โอ้โห จะสตันโกดพิกซะหน่อยฮะ จริงๆมันชื่อพิกกี้อะ แกโดนปืนฉันแน่เอ้ยเรียบร้อย มาถึงมันก็โดนสตันเลยฮะซึ่งเป็นฆาต โอ้โหมาถึงนี่โดนสตันแล้วซึ่งรู้สึกว่ากากมากเลย <laughs> เพื่อนบัดดี้ ในห้องนี้มีแค่นี้เอ้ย อ๋อนึกว่าเพื่อนกระโดดไปได้ ในห้องนี้มันมีแค่นี้เหรอเนี่ย โอ้โห ทำไมในห้องมีแค่นี้วะเนี่ย ไปฮะว่ามาอยู่ตรงนั้นวะสงสัยต้องไปหยิบปืนแล้วก็กระสุนมา เฮ้ย แก อย่ามาไล่ล่าฉันคนเดียว ไปล่าล่าคนอื่นมั่ง ในห้องมีอยู่แค่นี้เพื่อน ไม่รู้กันว่าจะกระโดดไปถึงไหม อ๋อเกือบไปอุ้ยเพื่อนโดนแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนแล้ว ตอนนี้ก็แปลว่ามีโกดพิกอยู่สองตัว โอ้โห ชิบหายเอ้ย ตายแล้วไง ตายแล้ว ตายแล้ว แย่แล้วครับ หน้าแย่เลยครับผม ผมหน้าแย่เลย โอ้แม่งมาดักตรงนี้ด้วยฮะ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งสิ ไอ้เกมเพิ่งเริ่มมา ผ่านไปได้แค่สองนาที มันดักอยู่ด้านล่างเออ เกมเพิ่งเริ่มนะเพื่อน เกมเพิ่งเริ่ม เนี่ย แต่ผมเอาเป็นคนเอาตัวรอดเก่งครับ <laughs> ไม่ต้องสงสัยครับ ผมเป็นคนเอาตัวรอดเก่ง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันเหงาๆเนี่ย โดนไล่อยู่คนเดียวเนี่ย รู้สึกเหงาๆว่าอยู่คนเดียว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว หยิบปืนฉีดน้ำมา หยิบมาแล้ว มันดักอยู่ตรงนู้น โอเค เราจูกัน เราจู แล้วก็ไปเอาปืนฉีดน้ำนี้ไปวางไว้ตรง แท่นสีเขียวตรงนั้นนะ ไม่ใช่ มันคืออะไรครับเปลี่ยนปืนฉีดน้ำอะ สีเขียวในตรงนี้ จุบได้โค้ดนะ หยิบเก็บมาเลย เฮ้ย มันหายไปไหนวะ มันออกไปได้เหรอ มันหายไปไหนแล้ว เดี๋ยว อ๋อ มันอยู่นู่น อ๋อ มันอยู่นู่น อยู่นู่นนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เราหันผ่าน มันไล่ล่าผมนี่ เอาเป็นเอาตายแล้วตอนนี้ เฮ้ย ไล่ล่าคนอื่นบ้าง เออ คนอื่น ไม่ใช่ มีแค่ผม เออ มอง อืม ซึ่ง ซึ่งแบบ จะโชว์ให้ดูไงว่าผมแบบแค่คนเดียวยังเอาตัวรอดได้อะ เออ โชว์ให้ดูว่า คนเดียวผมยังเอาตัวรอดได้ โอ้โห แล้วแถมมีไอ้นี่มาด้วยนะ คนเดียวอะเอาตัวรอดได้ มันจะมาดักผมใช่ไหมไม่ดักเนาะ คนเดียวแม่งเอาตัวรอดเก่งขนาดนี้เหรอนะกู ให้มันไปดักตรงนู้นว่ะ ก็แปลว่าแกขี้โกง แกขี้โกงอ่ะ อันนี้มา มามา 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 มามาเอ้ย แกขี้โกงเหรอเนี่ย จุบโอ้ย โห เดี๋ยว เฮ้ย แกขี้โกงอ่ะ แกขี้โกง โอเค ตานั้นเราเกือบรอด ก็แปลว่าตาอันนั้นนะเราเกือบรอดนะ เราเกือบรอดแต่ เราติดอยู่ที่คนมันขี้โกง เราก็ต้องมีดักกันบ้างวะ เพื่อนน่าจะคิดในใจ มันก็ต้องมีการดักกันบ้าง อืม เฮ้ย ในห้องนี้มีอยู่สองคนเหรอ ดูสิ ในห้องนี้มีอยู่สองคนใช่ไหมเนี่ย อันนี้ เอ้า มีกูอยู่แค่คนเดียว มีผมอยู่แค่คนเดียวเนี่ย โอ้ ผมนี่เหงานะ งั้นก็แปลว่าเราก็ต้องเอาตัวรอดเพียงคนเดียว เราก็ต้องเอาตัวรอดเพียงคนเดียวอ่ะ อ่ะ เราบอท เออบอทนะ ถ้าเลือก player ผมก็ไปคนเดียวนะผมก็นะ ซึ่งบอทมันไม่มีการหนักหรอกครับ จะมีป่าวะ ซึ่งการเอาตัวรอดผมอะ ไม่อยากจะโม้ แต่ถ้า ผมไม่อยากจะโม้ แต่ถาม แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเขาหาว่าผมโม้ครับ เขานั่นคือใครวะ โอเค มา เอาตัวรอดคนเดียวไป เอาตัวรอดมาแล้ว มา คนเดียวยังอยู่ฮะ ถ้ามากับเพื่อนนี่บอกเลยว่าโคตรโหดเลยฮะ กุญแจอะไรมาวะ ให้ดูลื่นนะเนี่ย คนไม่อยู่นี่ผมดูลื่นเลยฮะ ให้มึงกุญแจสีเขียว เออ ประตูสีเขียวก็อยู่ใกล้ๆด้วย แจสีไหน เออ เก็บอันนี้ด้วย ทีนี้ฆาตกรตัวตลกก็มาแล้ว โคตรพลิกแบบตัวตลก ตอนนี้มันน่าจะสังเกตเห็นผมแล้วล่ะ ตอนนี้มันก็เห็นผมแล้ว ตอนนี้มันก็เห็นผมแล้ว ผมก็ต้องเอาตัวรอด เป็นไงมาแล้ว มาแล้ว เราก็ต้องเอาตัวรอดนะ ซึ่งในห้องนี้นั้นจะมีใครมาเปล่าวะ รู้สึกเหงา รู้สึกเหงามากเลยคลิปนี้นะสักสิบนาที เพราะว่ามันต้องใช้อะไรเยอะเป็นพิเศษอะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะเรามีปืน ยิงมันยิงสตันมันได้อะ ซึ่งทุกคนอาจจะไม่เชื่อฮะ ผมโชว์ให้ดูฮะ บอกเลย ทุกคนบอกว่า ทุกคนอาจจะบอกว่าไม่เชื่อฮะว่าผมเอาตัวรอดคนเดียวได้ในเกม แต่ผมโชว์ให้ดู ได้กุญแจสีม่วงมาฮะ แล้วก็ไปไขกับล็อกเกอร์ตรงนี้ฮะ นี่ กระสุน เปี้ยง เรียบร้อย สตันมาแล้วฮะ แล้วก็ไปหยิบกุญแจสีทองมา แจสีเงินและสีเหลือง เฮ้ย เปิดเลย เปิดประตู ปลดล็อก ปลดล็อกฮะ ยี่สิบนาทีแล้วผ่านไปแล้ว เรา เราก็ เราไปตรงนั้นแล้ว เฮ้ย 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 โอ้โห เกือบแล้ว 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 ทุกคนอาจจะเชื่อแล้วผม ทุกคนอาจจะไม่ ผมเชื่อแล้วว่าผมเอาตัวรอดไม่ได้แน่นอน เอาปืนมาก่อน ปืนนอกหยิบไม่ได้ด้วย โอเค วิ่งดิครับ <laughs> มันมีการวิ่งอยู่แล้วว่าผมไม่วิ่งวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อะไรได้ค้อนอะเจอค้อน รีบวิ่งไปเลยฮะ วิ่งมาเลย วิ่งไปขับยิกยิกเลยฮะ จุบจุบจุบจำไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยก่อนมันจะมาแล้ว <laughs> เฮ้ยมันจะมาแล้ว โอ้ย โอเค เดินวนวนวนนะเพื่อมาหยิบปืน ยี่มาก โอเค จะปิดทำไมวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออเหงาอ่ะเนี่ย ที่ ที่ถูกไล่คนเดียวเนี่ย มันจะมาปะวะ ถ้าผมออกไปนี่ผมโดนมัน อ่า ลูกกระสุนอยู่ตรงนี้ มาเลย ตันไม่ไม่โดน ไม่โดนนะ โอ้เสียดาย เสียดายลูกกระสุนที่เสียไป โอ้ยยิงไม่โดนว่ะผม เดี๋ยวกุญแจสีส้มอะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสักสามนาทีแล้ว ใน ในเกมนะ ไม่ใช่ใน <laughs> ไม่ใช่ที่ผมอัดไปนะ ตรงนี้ อยู่แจสีขาว โอเค มุด เฮ้ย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 เกือบโดนเกือบโดนนั่นน่ะ โอ้เสียงนี่ยังหลอนเลยฮะ เสียงตัวตลกฮะ อืมปลดล็อก ไปหยิบแผ่นไม้ไปหยิบแผ่นไม้ ถ้าผมรอดนี่บอกเลยว่าผมน่ะโคตรเก่งฮะ ผมนี่โคตรเก่งเลย ไม่หยิบไม่ได้ปะ โอเคหยิบได้แล้ว มันจะมาดักเออมันดักตรงนี้จริงด้วย ได้แผ่นไม้มาแล้วอะ อุ๊ยได้แล้ว หลอกล่อมัน นี่นี่นี่มานี่ ปึ้ง เฮ้ยผมนี่มันโคตรเก่งเลยผมโคตรเก่งเลยอะ คลิปนี้มีความยาวนะสักไม่รู้ว่ากี่นาทีโอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออต้องล่อมันวะ เออเป็นไปได้ฮะหยิบปืนเถอะ กูฉีดน้ำมา เอาไป เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ เป็นคนเป็นคนแรกของโลก ของแรกของโลกว่า เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ในคนเดียว คนเดียวผมต้องเอาตัวรอดให้ได้เลย เฮ้ย ก็แปลว่าตอนนี้เราก็ออกไปได้แล้วสิ ว่าอะไรขายหมดเหลือแต่โค้ดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราเรารอดแล้วนี่ นี่ออกไปโอ้ย โอ้ย ตบมือแล้ว โอ้โห เป็นประวัติศาสตร์อะผมสามารถเอาตัวรอดตัวคนเดียวได้ฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะ เก่งสุดๆผมรอนะโอ้โหโคตรเก่งเลยโอเคถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ผม ผม ผม อะไรวะ ผม จากช่องคุณเบลแปดเก้าเฮ้ยไม่ใช่ดิคุณเบลเก้าศูนย์เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย